กินจุกกินจิกทั้งวันรู้ไหมคะว่ามันไม่ใช่แค่ทำให้คุณอ้วนนะ แต่มันเป็นจุดเริ่มต้นของการเป็นเบาหวานด้วย ตามด้วยโรคไขมันพอกตับและโรคเรื้อรังอีกเพียบ พฤติกรรมกินทั้งวันนะคะ โดยเฉพาะขนมของหวาน ขนมปัง หรือแม้กระทั่งอาหารแปรรูปนะคะ เหล่านี้ค่ะ เป็นต้นเหตุที่ทำให้ร่างกายต้องหลั่งอินซูลินบ่อยขึ้น และเมื่ออินซูลินสูงอยู่ในกระแสเลือดตลอดเวลา เซลล์เราก็เริ่มมีภาวะดื้ออินซูลินมากขึ้น น้ำตาลในเลือดสูงขึ้นเรื่อยๆ ก็จะกลายเป็นภาวะก่อนเบาหวาน ไขมันสะสมที่ตับ อ้วนลงพุง เสี่ยงต่อการเป็นโรคหัวใจ ความดันสูง วิธีเลิกนิสัยกินจุกกินจิกแบบได้ผลนะคะ เริ่มจากการที่คุณต้องกำหนดมื้ออาหารที่ชัดเจนมากขึ้น กินเป็นมื้อหลักให้จบในชั่วโมงนั้น ไม่กินอาหารนอกชั่วโมง และเลือกอาหารที่ทำให้เรากินแล้วอิ่มนานขึ้น จะได้ช่วยให้เราไม่หิวบ่อยๆ อย่างเช่นโปรตีนนะคะ ไฟเบอร์ที่มีกากใยสูงๆ และถ้าวันนี้ค่ะเรายังมีอาการอยากในระหว่างวันให้เราลองกินน้ำดูก่อน เพราะบางครั้งค่ะร่างกายเราอาจจะแค่ขาดน้ำ และสุดท้ายเริ่มนอนให้ดีนอนให้เพียงพอ เพราะการทำให้นอนน้อยเนี่ยค่ะจะทำให้ร่างกายของคุณอยากน้ำตาลมากขึ้น ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กินจุกกินจิกหรือหิวตลอดวันบ่อยๆ ลองวิธีนี้ไปใช้ดูนะคะ แล้วมาคอมเมนต์กันว่าลองแล้วเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามไว้นะคะ แล้วเดี๋ยวไว้กิฟจะมาแชร์ทริคในการดูแลสุขภาพแบบง่ายๆด้วยกันค่ะ